เอาละครับก็พบกับผมสวัสดีครับแล้วก็วันนี้จะมาเล่นมินิเกมสกายวอลนั่นนั่นเองนี่แก้วผมนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่แก้วผมนะก็แบบนี้นะครับผมเราไม่ชนะใช่เองนะครับผมนะก็ก็ถือว่านะครับยังอ่อนไหว นะครับผมนะแต่ก็ อย่างน้อยยังก็มีดาบนะครับผมนะ ถ้ามีดาบอย่างน้อยก็มันก็ ไม่รู้ดิ กล่องกล่องอยู่ไหนวะไม่เห็นจะมีเลย กล่องเดียวล่ะ จริงอ่ะ จริงเหรอ น่าโอเคนะไม่เป็นไรนะก็มีกล่องเดียวก็เพียงเราเก้าผมนะเราจะตัดนั้นเองในเก้าผมนะก็เราก็จะทางนี้ได้นะ ก็อีกอย่างหนึ่งในเก้าผมนะ เรื่องนี้มีของในเก้าผมนะแต่อย่างน้อยก็ มีของไม่มากก็หนุนได้นะเก้าผมนะ หรือใส่กองนะครับผมก็ทาง เราผมนะคิดว่าจะน่าจะต่อไปเป็นของปากนะครับผมนะโอ้ยน่ามีของ แต่ผมไม่มีไงนี่ปากแค่นี้เองนะครับผมก็ น่าจะเป็นของมหาผมนะกล้าวผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับมันจะมานิดเดียวเองนะกล้าวนะเรามีของพอที่จะสู้กับมันได้นะกล้าวผมนะ เอามันไปโดนเอออ๋อนึกว่ามัน เรานะก็ถ้าเจอคนโหดๆก็อย่าว่ากันนะกล้าวนะก็ผมเล่นไม่เก่งเนาะ ผมก็เป็นมือใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย ตกตายก็อย่าว่ากันนะครับนะ คิดว่าผมไม่ตกผมก็กระโดดเก่งพอหลักหนึ่งอยู่ในกล้าวผมนะ ใครจะมาก็มาในกล้าวผมนะไม่กลัว ทำไมไม่มีกล่องมาไว้หำ จริงเหรอ กล่องเลยจังหวะนี้ นี่ไงมีอยู่ มาแล้วนี่ไงกล่องทำไมมันบั๊กเนี่ย งงว่ะ งงจริงๆเลย มีเน็ตก็มีด้วยล่ะแรงด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะถึงแม้ถ้าเราจะเปิดกล่องไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้เครียดนะครับนะ ก็จะมาต่อเลยนะครับผมนะก็ถ้าตอนนี้ผม ชนะก็ ไม่ต้องขออภัยแล้วกันนะครับเพราะ ผมเปิดกล่องไม่ได้นะครับผมนะก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ สำหรับตอนนี้ก็จะฟาวฟิกฟักสักสัก นิดหนึ่งนะครับผมนะ โอเคนะครับนะ มันพอมีหน้าตราในกล้าวผมนะมันเปิดได้ไหมเนี่ยฮะ เอ้ย ใช้ดาบทุบนะครับผมนะเอ้ยมีคนมาแล้ว แล้วผมจะไม่ไปในกล้าวผมนี่ จะไม่ไปหาคนนั่นเอง ทำไมรู้ไหมครับถึงไม่ไปก็ตายนะครับนะ โอเคหนึ่งเราจะไปดีกว่าครับนะแสดงความกล้า แสดงความกล้าเว้ย ขำหลอดมาให้กูต่อย เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับผมนะเพราะเราไม่มีของ มีโอกาสหลอยนะครับผมนะ จะหลอยตูดมันได้เชื่อไหม ไม่ใช่ว่ามันเห็นก่อนดิ ที่มันมีผลอุ้ยก็ไม่ว่ากันมาแล้วเอ้ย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 เออตายนะโอเคนะไม่เป็นไร นะไว้ รอบเลยนึกหน้าผมนะ โอเคนะไปเลย กราฟช่วงนี้ค่อยจะเล่นสองตรานะครับนะ ช่วงนี้เล่นสองตาบ่อยมากนะครับโอ้แบบนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับนะ บอกว่า นะ กลางนะครับผมผมก็เลยชอบนะครับนะ ต้องไปตรงกลางนะครับผมนะ ครับผม ปึ๊บ ไม่มีกางเกงนะครับนะก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเราก็ ยังจะไหน ไหนคนไหน จะกล้านะครับผมนะก็ไม่มีอะไรนะจะกล้า เฮ้ยเอา แบบบั๊กล่ะ โอเคนะไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเราต่อไปตรงกลาง เฮ้ยนี่ไง กระจอกเลย แต่ถ้ามี ไปเว้ยเว้ยไปว่า ไปนะมาไปเลยนะ นะก็ ผมอยากชนะสักตาว่ะชมเอาวะ ชนะสักตา ผมก็ดีใจเลย บอกลาสมมติผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ชนะโดยที่ไม่มีของ ชนะโดยที่ไม่ต้องใช้ ไม่กล้าผมนะ คนนึงไปเนี่ย เออเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เอาอีกสักรอบหนึ่งดีไหม อ่า ฐานเดียว เอือเอาอีกสักรอบหนึ่งครับนะ ครั้งนี้เล่นตาก็ไม่ เนี่ยนี่นี่หลังมาเลย เคไปเลย โอเคกลับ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  เริ่มใหม่ เฮ้ยมันแหลก เฮ้ยอะไรของมันวะ เดี๋ยว โอเคก็กันว่าผมเล่นแค่กี่ดาวเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะก็เอาเล่นแค่ แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับมินิเกมครั้งนี้ ก็สกายวอลนะครับใครชอบกดไลค์ด้วยนะครับผมนะต่อไปมานั่งเล่นเบสบอลนั่นเองครับผมสำหรับครั้งนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งผมนะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับเพื่อนฝูง